อัปเดตฟีเจอร์ใหม่จากงาน Canva Create Work Redesigned สองพันยี่สิบสี่ อีเวนต์แห่งปีที่สาย Content Creator รอคอย จะมีอะไรใหม่ๆบ้างไปดูกัน ครั้งนี้ก็มาด้วย passion ที่อยากจะให้ทุกคนได้ทำงานได้ดีขึ้นจริงๆ โดยมีการปรับปรุงฟีเจอร์ที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับหรือใช้เครื่องมือทำงานอะไรนะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้น มีการอัปเกรด เอ ไอ ก็คือเครื่องมืออย่าง Magic ทั้งหลาย ที่เด็ดๆเลยก็คือฟีเจอร์ Text to Graphic Magic Write นะคะ Magic Grab แล้วก็ Magic Switch ใครที่เคยใช้งานนะคะ ก็จะรู้ว่ามันเจ๋งแค่ไหน ต่อมาก็เป็นฟีเจอร์ของการตัดต่อวิดีโอ ที่สามารถลด noise แล้วก็ ambient ในคลิปของคุณได้ภายในคลิกเดียว และมีการใช้ เอ ไอ มาคัด footage ให้เป็นไฮไลท์ของเราได้ บอกเลยว่าอันเนี้ยเจ๋งมาก ๆ และยังมีฟีเจอร์ที่รองรับการทำงานที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนจะ Marketing Sales เอช อาร์ หรือ Creative นะคะ ก็สามารถใช้งาน Canva ได้หมด แถมยังสามารถใช้งาน Canva กับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ในการทำงานได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Slack Asana หรือว่า Monday การออกฟีเจอร์ใหม่ครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าถูกใจวัยทำงานสุดๆ อยากให้ทุกคนได้ไปลองใช้งานกันดูนะ